ครับสวัสดีครับก็วันนี้เรากลับมาพบกันนะครับมาพูดคุยกันในประเด็นต่างๆนะครับ ก็ เป็นบรรยากาศในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ถือได้ว่าเป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับเป็นวันที่หลายคนกำลังรอคอยกันอยู่เพราะว่าวันที่ สิบหก วันที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นวันแห่งความหวัง นะครับที่สำคัญของคนที่ มีความหวังมีความฝันทั้งสิ้นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับอีกหนึ่งกลุ่มคนที่กำลังหวังกำลังฝันกันอยู่ก็คือ คนที่เรียนจบมาแล้วอยากที่จะสอบบรรจุก็รับราชการนะครับ บางคนก็สมัครไปแล้วแต่ว่ายัง ไม่มีการประกาศวันสอบมีการประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบไปแล้วนะครับ ก็คือท้องถิ่น นะครับแล้วก็ท้องถิ่นนะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการพิจารณาอุทธรณ์กันอยู่นะครับว่าใครจะเป็นผู้จัดในการสอบแต่ที่มีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งประเด็นก็คือ มีการนำเสนอนะครับที่จะให้ยกเลิก การสอบที่ส่วนกลางแล้วก็กลับไปใช้การสอบที่ ในระดับจังหวัดนะครับหรือในท้องถิ่นก็แล้วแต่นะครับตามที่มีการเสนอกันก็ว่าจะได้เป็นไปตามหลักของการปกครองท้องถิ่นหลักของการกระจายอำนาจนะครับให้ท้องถิ่นมีอำนาจในการบริหารงานบุคคล นะครับทีนี้ก็เกิด คำถามเกิด ประเด็นนะครับที่มีการถกเถียงกันว่า เฮ้แล้ว คนส่วนหนึ่งนะครับก็ไม่อยากให้กลับไปสอบที่ท้องถิ่น นะครับไม่อยากให้กลับไปสอบในส่วนที่ ระดับจังหวัดหรือระดับไหนก็แล้วแต่นะครับเขาอยากให้อยู่ที่ส่วนกลาง นะครับเหมือนเดิม เหตุผลว่าทำไมนะครับเหตุผลว่าก็บอกว่ามัน ถ้าเกิดไปสอบในท้องถิ่นให้ท้องถิ่นจัดสอบเองนะเขาอาจจะไม่มีโอกาสในการทำงานนะครับแต่ว่าอีกหลายคนนะครับก็มีความคิดว่า ที่ไหนมันก็เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอบส่วนกลางหรือสอบในท้องถิ่นนะครับเรื่องของการทุจริตในการสอบอะไรต่างๆมันก็มีเกิดขึ้นเคยเกิดขึ้นทั้ง สอบส่วนกลางหรือว่าสอบแยกนะครับเพราะฉะนั้น ยังไงก็คือมันก็มีเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าสอบส่วนกลางแล้วจะไม่มีอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันนะครับซึ่งแต่ละคนก็อาจจะมี ประสบการณ์มีข้อมูลอะไรที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นก็มีความเห็นที่แตกต่างกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ทีนี้ถ้าถามใน ความคิดเห็นของผมเนี่ยว่า อยากจะได้แบบไหนนะครับอยากจะเห็นว่าแบบไหนมันเหมาะสมกว่านะครับสิ่งที่ผมคิดนะครับก็คือว่า โอเค เรื่องของท้องถิ่นนะครับ ท้องถิ่นจะต้องมี ความเป็นอิสระในการบริหารงานบุคคลในการบริหารงานงบประมาณในการบริหารจัดการต่างๆนะครับก็เป็นนิติบุคคลก็เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้รับการกระจายอำนาจไปนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือ เรื่องของมาตรฐานนะครับมาตรฐานของความเป็นข้าราชการเนี่ย มันก็จะต้องมีแล้วมันก็จะต้องเป็นมาตรฐาน เดียวกันที่ใช้เหมือนกันนะครับทั่วประเทศเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ผมจะเสนอได้นะครับผมจะเสนอได้ก็คือผมเสนอว่า หนึ่งก็คือ อ่ามันจะแบ่งเป็นภาคกภาคขภาคขใช่ไหมครับภาคกนะครับเริ่มจากภาคกก่อน ภาคกเนี่ยคือเป็นตัวที่บอกว่า อ่าคนคนนี้นะครับมีทักษะมีความรู้นะครับพอที่จะเป็นข้าราชการได้หรือไม่ นะครับ อ่าหน่วยงานองค์กรหลักในการสอบภาคกนะครับที่ผ่านมาก็คือคอพ กพแต่ว่าปีนึงก็ผ่านประมาณ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากคนที่ไปสอบก็ผ่านน้อยมากนะครับจนหลายคนก็บอกว่า กพเนี่ยย่อมาจากกันเพื่อนนะครับ เพราะว่า มันสอบไม่ได้กันจริงๆนะครับอันนี้ก็ ก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้นะครับกพเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่ใช่เมื่อก่อนปัจจุบันด้วยก็ออกข้อสอบภาคกนะครับจัดสอบภาคกแล้วก็ออกรับรองมานะครับว่าคนคนนี้นะครับมี ความสามารถ ที่จะเป็นข้าราชการได้นะครับแล้วก็ให้ หยิบไปสมัครสอบกับหน่วยงานอื่นๆหน่วยงานต่างๆนะครับซึ่งผมก็มองว่าระบบนี้มันก็เป็นระบบที่ดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ของท้องถิ่นก็เหมือนกันนะครับก็เสนอว่า เอาภาคกเนี่ยนะครับเอาภาคกอาจจะเป็นของกปหรือเป็นของท้องถิ่นก็แล้วแต่แต่